ความเดิมเมื่อปีที่แล้ว หลังจากที่ paper crane sans เขานั้นได้สูญเสียเพื่อนคนสำคัญคนแรก จากเหตุการณ์ genocide ของเพื่อนของเขาเอง paper crane sans เขานั้นยังคงไม่เข้าใจถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมันได้ทำให้เดสแซนจำเป็นที่จะต้องอธิบายสิ่งต่างๆ ในวินาทีสุดท้ายของชีวิตให้กับ paper crane sans ฟัง เมื่อเดสแซนได้ถามถึงแขนของ paper crane ที่เคยถูกคาร่านั้นตัดไปณตอนนี้แขนข้างนั้นไม่ได้มีความรู้สึกเจ็บเกิดขึ้น มันได้ทำให้ paper crane นั้นเริ่มรู้สึกแปลกใจ ตัวของเขาณตอนนี้ไม่เข้าใจถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น มันทำให้เดสนั้นบอก paper crane ไปว่า นายนี่มันยังเด็กจริงๆ เดสแซนเขานั้นพยายามรวบรวมเรี่ยวแรงที่เหลือ เพื่อที่จะอธิบายสิ่งต่างๆให้กับ paper crane ฟัง ณตอนนี้ เขานั้นขอโทษที่ไม่สามารถอยู่กับ paper crane ได้นานกว่านี้ และไม่มีเวลาที่จะสอนเรื่องสำคัญให้กับ paper crane ฟัง การต่อสู้ทั้งหมดที่พวกเรานั้นต้องเผชิญ ทั้งหมดนี้อาจจะเหมือนฝันร้ายซะหน่อย แต่ว่าเมื่อนายได้ไปที่ไหน ก็ขอให้นายช่วยเหลือสถานที่เหล่านั้น ฉันรู้ว่านายดูออกระหว่างสิ่งที่ดีและไม่ดี เหมือนกับที่นายช่วยฉัน พองั้นแล้วมันง่ายสำหรับนายที่ไปยังโลกต่างๆ และช่วยเหลือพวกเขา ณ ตอนนี้ร่างของเดสแซนเขานั้นค่อยๆสูญสลาย ก่อนที่จะขอโทษ paper crane sans ว่าเขานั้นไม่สามารถอยู่ช่วยได้นานกว่านี้ และร่างของเดสก็ค่อยๆสลายกลายเป็นฝุ่น ทิ้งไว้ให้เพียงแค่ความสงสัยและความโศกเศร้าให้กับ paper crane sans ไป และร่างของเดสก็ได้สูญสลายไปในที่สุด ในที่สุดฉันก็สามารถนอนหลับได้สักทีคำพูดสุดท้ายของเดสแซนก่อนที่เขานั้นจะกลายเป็นฝุ่นและหายไป ณ ตอนนี้ paper crane sans เขานั้นเต็มเปี่ยมไปด้วยความรู้สึกมากมาย ทั้งความไม่เข้าใจ และคนที่อยู่ตรงหน้าของเขาทำไมถึงหายไป และกลายเป็นฝุ่นเช่นนี้ เขานั้นไม่เข้าใจ ทั้งความรู้สึกและเสียงมากมายที่ดังกึกก้องอยู่ภายในหัวของเขาเอง และในจังหวะนั้นแสงที่อยู่กลางหน้าอกของ paper crane ก็ได้ส่องสว่างขึ้น พร้อมกับออร่าสีดำที่อยู่แกนกลาง และมันขยายขึ้นพร้อมกับแสงสว่าง และได้กลืนร่างของ paper crane sans มันได้ส่งร่างของ paper crane โผล่ไปยังมิติคู่ขนาน และโลกต่อไปที่ paper crane ไปปรากฏก็คือ undertale โลกของกาลอวกาศ และเมื่อ paper crane sans นั้นมาถึงโลกของ undertale สิ่งแรกที่เขานั้นเจอก็คือดอกไม้ของโลกนี้ และเมื่อเขานั้นได้แตะดอกไม้นั้นไป ชุดของ paper crane sans มันก็ได้เปลี่ยนสภาพกลายเป็นลักษณะที่คล้ายคลึงกับ undertale sans ในระหว่างที่ paper crane sans นั้นพยายามทำความเข้าใจกับดอกไม้ เขานั้นก็ยังคงไม่เข้าใจถึงสิ่งต่างๆ และในจังหวะนั้นเองก็ได้มีคนคนหนึ่งได้เรียก paper crane sans คนคนนั้นก็คือคุณแม่ทอเรียว โดยเป็นคุณแม่ของจักรวาล undertale ทอเรียวและฟิกซ์ทั้งสองได้พบเจอกับ paper crane โดยบังเอิญ ก่อนที่ทอเรียวนั้นจะถามว่าทำไม paper crane ถึงมาอยู่ที่นี่คนเดียว และเมื่อ paper crane ได้ยินเช่นนั้น มันทำให้เขานั้นยังคงรู้สึกแปลกใจอยู่ ก่อนที่เขานั้นจะตอบคุณแม่ทอเรียวไปว่าเดสนั้นหายไป เขานั้นนอนหลับไปแล้ว ซึ่งคุณแม่ทอเรียวก็ยังคงไม่เข้าใจว่าสิ่งที่ Paper Crane ว่ามานั้นเกี่ยวข้องกับอะไร แต่ทว่าคุณแม่ก็ยังคงใจดี ได้ชวน Paper Crane Sans ไปทานดินเนอร์ที่บ้านของพวกเธอ และเมื่อ Paper Crane นั้นมาถึง ก็ได้มีการถอดเสื้อคลุมของ Paper Crane พร้อมๆกับความรู้สึกแปลกใจกับเสื้อที่เขาใส่และร่างกายของเขาเอง ด้วยสาเหตุที่ Paper Crane Sans นั้นสูญเสียความทรงจำไปหลายเรื่อง มันเลยทำให้เขานั้นค่อนข้างจะเหมือนเด็กเกิดใหม่ซะมากกว่า และในระหว่างที่เขานั้นอาศัยอยู่ในโลกของ Outer Tail ก็ได้มีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้น ทั้งตัวเขาที่ไปโผล่อยู่ในโลกของ Underfell ได้พบเจอกับอันไดและเรื่องราวที่เขานั้นไปโผล่อยู่ในโลกของ Underswap เฝ้าดูการทำงานของมัฟเฟกจาก Underswap และด้วยภาพสะท้อนเหล่านี้ทำให้เขานั้นเริ่มเรียนรู้และเริ่มเข้าใจ เขานั้นได้ทำความรู้จักกับคุณแม่เทาเลียวรวมทั้งฟิกของ Outer Tail แต่ภาพสะท้อนต่อมา ก็คือเขานั้นได้พบเจอกับอันไดของจักรวาล Underfell จนสุดท้ายเขานั้นได้พบเจอกับมัฟเฟตของจักรวาล Underswap พร้อมๆกับทำความเข้าใจและเรียนรู้ถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น และแล้วเรื่องราวของจักรวาลต่างๆ ก็ได้ปรากฏขึ้นต่อหน้าของ Paper Crane Sans Paper Crane เขานั้นเคยพบเจอกับ Quantum Sans หรือก็คือไทม์คิดแซนรวมถึงเรื่องราวของเฟเธอร์เออร์เลอร์และเอ็กแกสเตอร์จาก Underverse ก็ที่สุดท้ายตัวของเขานั้นจะกลับมาอยู่ภายในความว่างเปล่าอีกครั้ง ด้วยสิ่งต่างๆที่เขานั้นพบเห็น มันทำให้ Paper Crane Sans นั้นร้องไห้ขึ้นมา เขานั้นไม่เข้าใจแม้กระทั่งการร้องไห้ และไม่รู้จักน้ำตาเลยด้วยซ้ำเขานั้นเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่เข้าใจ และไม่ชอบเสียงเหล่านี้เลยแม้แต่นิด ด้วยความโศกเศร้าทั้งหมดที่เกิดขึ้น มันทำให้เขานั้นปลดปล่อยอารมณ์ความรู้สึกทั้งหมดขึ้นมา ตัวเขานั้นต้องการสีสัน ต้องการเสียงเพลง ต้องการรอยยิ้ม แต่ทำไม ทำไมตัวของเขานั้นไม่มีสิ่งเหล่านี้เลยแม้แต่นิด Paper Crane Sans ได้ร้องไห้อยู่อย่างเดียวดายภายในความว่างเปล่า ด้วยความรู้สึกด้านลบเหล่านั้น มันได้กลายเป็นเสียงสะท้อน มันทำให้เขานั้นรู้สึกเศร้าและไม่เข้าใจ ก่อนที่จะขอร้องให้เสียงเหล่านี้นั้นหยุดลง เขานั้นปรารถนาให้สิ่งเหล่านี้นั้นจบลงไป ทั้งความเหงาและความโศกเศร้า ในระหว่างที่ Paper Crane นั้นจมดิ่งสู่ความโศกเศร้า ก็ได้มีคนคนหนึ่ง ปรากฏตัวขึ้นมาต่อหน้า Paper Crane Sans ภายในไวท์วอยได้มีบุรุษคู่หนึ่ง สามารถเดินทางมายังที่แห่งนี้ ชายผู้นั้นได้ถาม Paper Crane Sans ด้วยความเป็นห่วง นั่นนายโอเคหรือเปล่า ก่อนที่ Paper Crane จะตอบชายปริศนาคนนั้นไปว่า ในตอนนี้ฉันไม่รู้อะไรเลยแม้แต่นิด ฉันนั้นอยู่ตัวคนเดียว และฉันเองก็ไม่ชอบมันเลย เมื่อชายปริศนาได้ยินเช่นนั้น ได้ยื่นมือมาหา Paper Crane Sans เหมือนกับว่าเขานี่แหละ จะเป็นคนทำให้ Paper Crane Sans นั้นหายเหงาได้ในที่สุด และเรื่องราวของ Paper Crane Sans ในตอนล่าสุดก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้ นับว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาในการ update เรื่องราวของจักรวาลต่างๆ ที่เกิดขึ้น ทั้ง Minecraft AU และก็ Paper Crane Sans เช่นกัน ยังคงไม่แน่ใจว่าจะ update เรื่องราวของ AU ไหนต่อไป ก็สามารถทิ้งชื่อ AU ที่อยากจะให้มีการ update เนื้อเรื่องต่อได้เลยสำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่รับฟังจนจบ จี จี ดับเบิลยู พี Good Game Will Play ขอตัวไปนอนก่อนละ